สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนหรือไม่อย่างไรนั้นสุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมแต่วันนี้นั้นผมมีไอเทมพิเศษครับท่านเอามาฝากสิจ้าณภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เห็นสิระนั้นโอ้ยกัดลิ้นเองนะครับท่านผู้ชมเห็นสิระณภูเก็ตนั้นชอบกินกล้วยอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอุ้ยแล้วก็จะเอากล้วยไปให้มงคลกิจนั้นตอนนี้อาจจะต้องเอากล้วยไว้ยัดแดกเองหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยยังหาบ้านเลขที่ไม่เจอจะส่งเป็นของกำนันต้อนรับปีใหม่ไปให้สิจ้าณภูเก็ตนะครับท่านหลังจากที่ฮึ่มๆว่าจะฟ้องกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านบอกว่า ปีหลังปีใหม่นี้รอหมายสารแปะไว้หน้าบ้านได้เลยนะครับท่านผู้ชมส่วนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นก็ออกมาบอกแล้วว่าสิระณภูเก็ตนั้นไม่ได้มีการออกมาโต้แย้งนะครับท่านผู้ชมแม้ว่าจะมีการ บอกว่ามีการอะไรแล้วล้างมลทินเรียบร้อยนั้นแต่ความผิดได้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็ขนาดผู้ใหญ่บ้านกำนันยังเป็นไม่ได้เลยนับภาษาอะไรกับสสนะครับท่านเฮ้ยสิระฟังอยู่อย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวเอากล้วยไหมโอ้ยนี่มันกล้วยนะเว้ยไอ้กล้วยนะครับท่านก็ต้องวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวคนเลี้ยงลิงมาเห็นไปนั้นจะคว้ากล้วยผมไปอีกนั้นแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านกว่าจะได้เข้าข่าวนั้นก็ใช้เวลาเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมแฟนคลับสีจ้านะภูเก็ตหลงเข้ามาฟังนั้นท่านอาจจะเจ็บปวดเหลือเกินเตรียมยาดมลมยาหมองไว้ให้อย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวก่อนที่ท่านจะรีบด่วนตายไปนะไม่ใช่ โดยไม่ได้ชวนออนไลน์ส่งเข้าประกวดครับท่านไม่หวั่นฟ้องกับเสรีพิศุทธ์ไม่หวั่นสิระฟ้องกลับถามทำไมพปชรไม่ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนส่งคนลงเลือกตั้งครับท่านแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมจากมติชนนั้นโดยพลเอกเสรีพิศุทธ์ครับท่านก็ได้ออกมาบอกว่าพรรคพลังประชารัฐนั้นนะครับท่านผู้ชมที่มี3ตัว top form อย่างชั่วนาตาปีนั้นคือเอปรินาครับท่านผู้ไปงานศพอย่างไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมแต่ช่วงนี้นั้นงานศพอาจจะน้อยลงหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านแต่ที่แน่ใจคือสีจ้าณภูเก็ตแล้วก็อีเอไพบูลย์น้อมนำคำสอนนะครับท่านผู้ชมอาจจะต้องเจ็บปวดอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวที่ได้ขึ้นแท่นเป็นบุคคลแห่งปีครับท่านเป็นดาวล่วงพ่วงเข้าเมนสำหรับปีนี้นะครับท่านผู้ชม2ปีซ้อนแล้วนั้นโดยทำไมพปชรชอบส่งคนแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาติดตามในข่าวโดยเสรีพิศุทธ์ไม่หวั่นสิจ๊ะฟ้องกลับถามทำไมพลังประชารัฐไม่ตรวจสอบคุณสมบัติก่อนส่งคนลงเลือกตั้งซัดพลังประชารัฐชอบคนมีคดีติดตัวครับท่าน นะครับท่านผู้ชมต้องการใช้คนที่สามารถเป็นตัวแทนทำงานแทนได้ครับท่าน ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ประชาชนหลายคิดไว้อยู่ในใจแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวนะครับท่านโดยชอบคนมีคดีติดตัว IO 300กรมนอะไรพวกดักฟังทั้งหลายนั้นมึงอย่ายิ้มอย่างเด็ดขาดอันนี้มีในข่าวเว้ยเฮ้ยโดยนะครับท่านสีจ้าณภูเก็ตหลังจาก top form อย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวกลางณภูเก็ตพัวไปหมดนั้นก็สอดเดียคณะกสังแล้วนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าคดีฉ้อโกงอะไรนั้นมีมูลความจริงครับท่านและเคยโดนตัดสินไปแล้วรวมถึงคดีไปกะ คนนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่ทุเรศสิ้นดีตามที่ป่าช้างหลายบอกมาหรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมสิจ้านะภูเก็ตนั้นขู่จะเอาเรื่องสื่อโอ้ยกลัวกลัวแล้วเว้ยกลัวอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวครับท่านโดยพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวสนะครับท่านผู้ชมอดีตผบ.ตร.ครับท่านสสบัญชีรายชื่อเสรีรวมไทยนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งสิจ้านะภูเก็ตเอากระเช้า ใส่อาบยาพิษไปให้เมื่อต้นปี 62 63 ที่ผ่านมานี้นะครับท่านผู้ชมนี่ปีอะไรวะอ๋อ63นะครับท่านเมื่อต้นปีนั้นมีการเอากระเช้าไปให้นะครับท่านผู้ชมผมก็เตือนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวว่าระวังมันอาจจะมีแอปเปิลอาบยาพิษหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าสิจ้ามึงจะยิ้มไม่ออกแล้วงานนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเสรีพิศุทธ์ให้สัมภาษณ์กรณีที่สิจ้าณภูเก็ตสสไฟดับไม่ใช่สสกรุงเทพพรรคอะไรของมันนั้นระบุจะฟ้องข้อหาหมิ่นประมาทกรณีที่กล่าวหาว่าขาดคุณสมบัติความเป็นสสตามรัฐธรรมนูญมาตราที่98วงเล็บ10นะครับท่านผู้ชม ไม่ทราบว่ามาตรานี้จะใช่มาตราที่ผู้เคยต้องคำพิพากษานั้น มีเขียนไว้กรณีถูกพิพากษาถึงที่สุดให้จำคุกคดีฉ้อโกงประชาชนว่าตนไม่เห็นว่านายสิจ๊ะจะให้ข้อมูลต่อเรื่องการขาดคุณสมบัติสสได้มีเพียงแต่การฟ้องร้องเท่านั้นนะครับท่านออกมาหาซีนอย่างไม่หยุดไม่ยั้งแต่ไม่มีในข่าวเติมให้ครับท่านทำให้เห็นว่าเรื่องดังกล่าวเป็นจริงอย่างไรก็ตามตนยืนยันจะเดินหน้าตรวจสอบและยื่นเรื่องไปยังฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้ง วันที่25ธันวาคมคือวันคริสต์มาสนั้นก็ไม่เว้นครับท่านโอ้ยแล้วสิจ้าของผมจะทำอย่างไรดีเว้ยเฮ้ยเอ๋ออกมาแก้ข่าวให้สิจ้าหน่อยเว้ยเฮ้ย จะพิจารณาหนังสือที่เตรียมส่งถึงคณะกรรมการกรรมการการเลือกตั้งกรณีนายสิระขาดคุณสมบัติความเป็นสสรวมถึงกรณีที่ต้องคืนเงินเดือนสสด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยมีเรื่องกับใครนั้นมีไปเหอะครับท่านแต่ถ้าเกิดมีเรื่องกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์นั้นดูเหมือนจะคาราคาซังนะครับท่านผู้ชมขนาด ประยุทธ์ประวิตรนะครับท่านผู้ชมโดยพลเอกประยุทธ์นั้นเสรีพิศุทธ์ยังไม่กลัวเลยครับท่านนับภาษาอะไรกับสิทธิยานะภูเก็ตนะครับท่านผู้ชม ก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยพลเอกประยุทธ์ของผมนั้นก็ตอนนี้ครับท่านหลังจากที่ผมได้ออกไปตามสถานที่ต่างๆนั้นบอกว่าอย่าไปว่าเขานะก็ประชาชนทั้งหลายได้เปลี่ยนความคิดกันอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านตอนนี้หันมาชอบเบื้อกตูไม่ใช่บิ๊กตูอะไรประยุทธ์อะไรนี้นะครับท่านผู้ชมมากอย่างสุดตีนกันเลยทีเดียวครับท่านโดยผมชอบมากนะครับท่านผู้ชมประยุทธ์นี้ชอบเหลือเกินแต่ผิดที่ว่าชอบด่านั้นมันจะเข้าข่ายอะไรหรือไม่นั้นก็อย่ามานะไอ้บีโดยมึงอย่าเพิ่งตัดและมึงก็อย่าเพิ่งตายฟังข่าวต่อผมไม่ทราบว่าทำไมพรรคพลังประชาไม่ใช่ผมนะครับท่านผู้ชมอันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์แล้วผมไม่ทราบว่าทำไมพรรคพลังประชารัฐไม่ตรวจสอบเรื่องคุณสมบัติให้ดีก่อนส่งคนลงเลือกตั้งในสังกัดพรรค กรณีของคุณสิจ๊ะนั้นมีคำพิพากษาของศาลอย่างชัดเจนซึ่งผมเข้าใจว่าพรรคพลังประชารัฐชอบคนที่มีคดีติดตัวและต้องการใช้คนที่สามารถเป็นตัวแทนทำงานแทนเจ้านายตัวเองได้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้กล่าวว่าจะตาฝาดนั้นก็ตาฝาดไม่ทันนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านโดยตอนนี้สถานการณ์ของโควิดนั้นก็มีการแพร่ระบาดนะครับท่านผู้ชมอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นแต่ตอนนี้แคมเปญใหม่ครับท่านโควิดสู้สู้โควิดสู้สู้โควิดคือความหวังเดียวแล้วครับท่านหรือไม่นั้นตามที่ประชาชนหลายบอกออกมานั้นโดยตอนนี้โควิดได้ไปเยี่ยมเยือนทำเนียบรัฐบาลแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะมีการไปคารวะพลเอกประยุทธ์หรือไม่นั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่ไปเยี่ยมเยือนไอ้ตู่บิ๊กตู่อะไรนี้สักหน่อยนั้นก็อาจจะเป็นการเสียมารยาทนะโควิดเฮ้ย คือความหวังเดียวของประชาชนหลายอย่างที่เขากล่าวอ้างมาหรือเปล่านั้นต้องไปเยี่ยมเยือนเขาด้วยนะครับท่านตอนนี้แคมเปญโควิดสู้สู้โควิดสู้สู้ครับท่านหลังจากที่โควิดเคว้งคว้างนะครับท่านผู้ชมหาทำเนียบไม่เจอตอนนี้ก็เจอแล้วครับท่านโดยชาวเน็ตอยากจะให้ไปสิงสถิตอยู่ที่อนุทินเป็นคนแรกนะครับท่านเพราะว่าโควิดกระจอกตามที่ได้แถลงเรียนไขออกมานั้นแต่ก็มีอีกหลายภาคส่วนครับท่านบอกว่าลุงตู่ต้องไปหาลุงตู่นะครับท่านผู้ชมซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรกับพ่อกับแม่ผมนั้นผมก็เลยเรียกประยุทธ์ธรรมดาพอแต่เดี๋ยวก่อนครับท่านอันนี้หลังจากที่เมื่อวานแถลงเรียนไขไปแล้วนั้นไม่ได้ขยายความมากนะครับท่านผู้ชมโดยโพเถื่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ ไม่ใช่โพยนะครับท่านโพเถื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือโพอวยนะครับท่านผู้ชมสำหรับซุปเปอร์โพนั้นอันนี้ท่านไม่ได้หูฝาดอย่างแน่นอนมติชนออนไลน์ส่งเข้าประกวด ผลงานเข้าตาประชาชนโอ้โห โดยพปชรขอบคุณเสียงสะท้อนประชาชนหลังซุปเปอร์โพลยกบิ๊กตู่บิ๊กป้อม มึงอย่าเพิ่งตายเอ้ยไม่ใช่อุ้ยตายแล้วท่านประธานมึงอย่าเพิ่งตายไม่มีครับท่านอุ้ยเอ็มอย่าเพิ่งยิ้มโดยผลงานเข้าตานะครับท่านขอบคุณท่านประธานถอนก็พูดเรียบร้อยแล้วโดยโฆษกพปชรครับท่านโอ้โหทำไมน่ารักงี้วะใครวะเนี่ยเดี๋ยวโฆษกพปชรขอบคุณเสียงสะท้อนประชาชนอยากเห็นบิ๊กตู่ติดโควิดเหลือเกินอ๋อไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตาฝ่ายแล้วเว้ยเห็นความตั้งใจประยุทธ์ป้อมในนี้นะครับท่านผู้ชมแก้ปัญหาประเทศหลังซุปเปอร์โพลเผยชื่อครม.เข้าตาโอ้โหไม่ทราบว่าเข้าตาจนหรือเปล่านั่นแต่นี่ไม่ได้เขียนนะครับท่านผู้ชมเข้าตาพร้อมอวยพรปีใหม่ให้มันเสนียดจันไรอีกที่ไม่ใช่ท่องเที่ยวปลอดภัยกาดอย่าตกพ่องไม่ใช่กาดอย่าตกช่วยรัฐบาลหยุดยั้งโควิด -19 นะครับท่านผู้ชมก็มีออกมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งประยุทธ์ทั้งประวิตรทั้งอะไรและศิลปะอาชาอะไรนั้นนะครับท่านผู้ชมแล้วก็บีพุทธิพงศ์ครับท่านผู้ซึ่งตามไปปิดที่นู่นที่นี่มั่วไปหมดหรือไม่นั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือเมื่อเช้านั้นเข้าวอชิงตันโพสต์ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมตามที่อาจารย์ศิโรตม์ค้าใบบุญโพสต์ออกมานั้นก็เป็นการบล็อก หรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมส่วนดาวรุ่งพุ่งสู่เมนนะครับท่านประจำปีวันนี้นั้นก็อันดับแรกเลยครับท่านเกือบจะโดนแซงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับเอปรินานั้นหลังจากที่อย่านะอย่ามาชี้นะอย่ามาชี้นะเถียงกับเพนกวินนะครับท่านเพนกวินก็ได้บอกว่าไอ้อ๋อไม่ใช่ อีเอบอกว่าไม่ชอบคนเลี้ยงหมูนะครับท่านไม่ทราบว่ากระเทือนไอ้ป้อมหรือเปล่านั้นและเพนกวินก็ได้สวนกลับไปครับท่านดิฉันผมก็ไม่ชอบเลี้ยงไก่นะครับท่านผู้ชมก็ ถือว่าเป็นดาวรุ่งพุ่งสู่เมนอย่างแท้จริงกันเลยทีเดียวปีที่แล้วเป็นดาวรุ่งนะครับท่านผู้ชมพุ่งสู่เมนอันนี้เป็นดาวรุ่งพ่วงหาเมนเลยครับท่านอันดับที่1ผ่านไปนะครับท่านผู้ชมส่งเข้าประกวดจาก channel View ตอนนี้อันดับที่2ครับท่านจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมคู่ขี้กันมาครับท่านระหว่างสิจ้าณภูเก็ตนะครับท่านผู้ชมผู้ top form ไม่หยุดยั้งและตอนนี้นั้นกำลังคาราคาซังกับไอ้ไพบูลย์น้อมนำครับท่านโดยค่าขุดหินปูนนั้นผมก็ยังไม่ได้ส่งไปให้มันนะครับท่านผู้ชมก็ต้องกราบขออภัยมึงไว้ด้วยไพบูลย์โดยอันดับที่2สำหรับ channel ผมนั้นคือสิจ้าณภูเก็ตครับท่านเอาละเว้ยคู่ขวัญของเอ๋ปรินานะครับท่านผู้ชมเจ้าแม่งานศพอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนั้นส่วนอันดับที่3ครับท่านที่ป่าช้างหลายนั้นหมั่นไส้อย่างสุดติงกันเลยทีเดียวหรือเปล่าผมก็บอกว่าอย่านะอย่านะอย่าไปพูดแบบนั้นนะเดี๋ยวว่าให้เอ้ยไม่มีในข่าวนะครับท่านก็คือไอ้น้อมนำหลังจากที่สโลแกนการหาเสียงนะครับท่านผู้ชมน้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าหลังจากนั้นชั่วคุจยามนะครับท่านจากพระพุทธเจ้าก็มาเปลี่ยนเป็นน้อมนำคำสอนของประยุทธ์หรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่นะครับท่านมีการยุบพรรคตัวเองและตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญก็รับวินิจฉัยแล้วนะครับท่านว่าไอ้ตัวนี้นะมันจะหลุดหรือเปล่าหลังจากที่ย้ายพรรคมาพลังประชารัฐยุบพรรคตัวเองนั้นก็ยังไม่ทราบเลยนะครับท่านผู้ชมว่าตัวเองนั้นอยู่ปาร์ตี้ลิสต์ลำดับที่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมมีที่ไหนดีด้วยเข้าช่วยกระพือครับท่านสำหรับไอ้ตัวนี้นั้นก็ต้องขอแสดงความยินดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการปรบมือครับท่านโดย one two three four five this and I here two นั้นตอนนี้ก็ ออกมาอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมเป็นเวลาหลายเดือนแล้วนั้นซึ่งทำให้ผมหัวนึกไปนะครับท่านอิจฉาเหลือเกินเลยที่พลเอกประยุทธ์นั้นมีคนชอบอย่างมากครับท่านแต่ชอบที่ว่านี่คือชอบด่านะครับท่านผู้ชมซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าผมควรจะอยากจะเลียนแบบหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่ได้มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแค่มาแถลงให้ฟังว่า ไอ้เฮียทู ไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วท่านประธานก็มาจากพรรคแมลงสาบอีกนะครับท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบว่าจะทำอย่างไรต่อไปครับท่านส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมใกล้จะสิ้นปีเข้าไปทุกทีแล้วและ เกือบลืมไปเลยเฮ้ยเดี๋ยวสิระถ้ามึงว่างเมื่อไหร่นะเว้ยติดต่อมาอันนี้เป็นกล้วยอย่างดีเลยนะครับท่านหรือว่าคนเลี้ยงลิงนั้นโดยใครเงินเหลือในกระเป๋าตุงหรือไม่อย่างไรนั้นสีจ้าฟังอยู่มึงอย่ายิ้มโอ้สนับสนุนรายการหน่อยเว้ยเฮ้ยโครงการล้มรัฐบาลเอ้ไม่ใช่สนับสนุนรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนะครับท่านแต่ที่จะหยิบขึ้นมานี่คือ อันนี้โล่แสน subscribe นะครับท่านผู้ชมวันนี้เมื่อปีที่แล้วนั้นเป็นวันที่ผมครบ100,000 subscribe พอดีครับท่านก็สรุปคือได้โล่ปราบสลิ่มมานะครับท่านผู้ชมจาก YouTube นั้นส่งเข้ามาให้ครับท่านก็อาจจะทำให้พวกสลิ่มลอดช่องนั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยเป็นความภาคภูมิใจอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวและต้องขอบคุณสำหรับ1ปี 200,000 subscribe นี้ด้วยนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวและตอนนี้โควิดนั้นก็ดูเหมือนว่าจะระบาดลามไปทั่วแล้วหรือไม่นั้นตอนนี้ก็ได้มีแคมเปญนะครับท่านผู้ชมจากกาดวีโวนั้นโดยคุณโตโต้ครับท่านไม่ใช่เครื่องนอนโตโต้หรือว่าซาตินนะครับท่านผู้ชมแต่นี่เป็นโตโต้ที่เป็นกาดของวีโวของกลุ่มราษฎรนั้นได้นำกุ้งครับท่านมาขายหน้าทำเนียบนะครับท่านผู้ชมโดยการขายครั้งนี้นั้นมีการซื้อมา1ตันโดยการทดลองก่อนโดยโตโต้ให้สัมภาษณ์ว่าต้องเอามาแค่1ตันก่อนนะครับท่านถ้าเกิดเอามามากกว่านี้นั้นเดี๋ยวถ้าเกิดขายแล้วโดนจับนั้นก็อาจจะทำให้กุ้งนั้นนอกน้ำได้ครับท่านเพราะกุ้งนั้นมันตายไวนะครับท่านผู้ชมแต่เอ็มอย่าไปงานศพนะเว้ยเฮ้ยอันนั้นเอาไว้ให้ขึ้นหัวมึงพออะไรขึ้นหัวก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมจากคารากาซังหรือไม่นั้นก็ ช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านส่วนสิ่งที่ผมอยากจะเจออย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยท็อปทีวีเฮ้ยมันใกล้จะมกราแล้วนะเนี่ยอยากจะฟังคุณโหนกคุณกนกนะครับท่านผู้ชมคุณปองอัญชลีสนธิยานชื่อฤทัยในการทำรัฐประหารไม่ใช่ชื่อฤทัยในทำอะไรพวกนี้นะครับท่านผู้ชม ผมก็อยากจะดูเหลือเกินนะอุ้ยหลังจากที่ออกจากเนชั่นไปนะครับท่านผู้ชมก็สมมติในเนชั่นนั้นอาจจะดีขึ้นมาเล็กน้อยถึงขนาดหนักก็อาจจะเป็นได้ครับท่านแล้วก็จะไปลงกับช่องนิว18 19อะไรนี่ก็ไม่ได้ลงนะครับท่านผู้ชมสรุปคือต้องไปทางสถานีวิทยุทางดาวเทียมแทนนั้นก็รออยู่นะเว้ยเฮ้ยทั้งปองอัญชลีทั้งอะไรนั้นผมเป็นแฟนคลับนะครับท่านคุณโหนกด้วยอีกคนหนึ่งฟังอยู่แล้วก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวอย่ายิ้มนั้นก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมท่ามกลางตอนนี้ฮิตอินเทนอ๋อยังอยู่นะครับท่านผู้ชมนะจ๊ะนะจ๊ะนะครับท่านโดยนะจ๊ะจนเป็นเรื่องครับท่านหลังจากที่เมื่อวานนั้นสวัสดีครับแม่ไม่ใช่ไปเคาะห้องแม่ตามที่ได้เล่าไปแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้โดนแม่ด่านะครับท่านโดยคุณแม่จ้าแม่จ้าแม่จ้าแม่เฮ้ยแม่แม่จ้าแม่จ้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมไปแย่แม่ผมนั่นดีไม่โดนขว้างขวดเขาให้นะครับท่านแม่บอกว่า มึงจะไปพูดตามมันทำไมไอ้เบิร์ดดูเฮ้ยไม่ใช่อุ้ยตายแล้วตายแล้วพลเอกประยุทธ์นั้นนะครับท่านผู้ชมก็สร้างความสะเทือนใจให้กับผมเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านโดนแม่ว่าเพราะคำว่านะจ๊ะหลังจากนั้นดูเหมือนว่าเรื่องมันจะดีแล้วนะครับท่านและผมก็เอาคำว่านะจ๊ะมาอัดคลิปเมื่อวานสรุปคือพูดไปพูดมาแม่มึงเอ้ยติดครับท่านแต่ว่าตอนนี้กลับมาสู่โหมดครับท่านได้อย่างเดิมแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ติดคำว่านะจ๊ะอีกแล้วนั้นฉะนั้นขอเตือนประชาชนหลายที่กำลังจะเอาคำว่านะจ๊ะนะจ๊ะฮะสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะฮะทำไม อ๋อนะจ๊ะนักข่าวนะพูดไปได้ชั่วครู่ชั่วยามครับท่านไม่รู้ว่าเขาถ่ายทอดสดอยู่อ่ะสำหรับไอ้เบือกตู่ไอ้ไม่ใช่สำหรับบิ๊กตู่นั้นพอรู้ว่าเป็นการถ่ายทอดสดเหรอ แล้วคุณก็ไม่บอกผมนะโอ้ย ก็ต้องข้ามผ่านเสียงนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมครับโดยทำเสียงสุทธิชัยหยุ่นนั้นยังทำให้ผมรู้สึกดีกว่าฟังทำเสียงของคุณประยุทธ์นะครับท่านโดยหลังจากการจัดตั้งรัฐมนตรี35รัฐมนตรีก็ส่งผลให้เศรษฐกิจดีไม่มีจะแดกครับท่านโดยเมื่อกี้สุทธิชัยหย่อนนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เริ่มไม่หย่อนอากาศหนาวขึ้นเรื่อยๆครับท่านก็เป็นสิ่งที่เอามารวบรวมแถลงข่าวแถลงไขให้ประชาชนทั้งหลายทราบกันนะครับท่านผู้ชมโอ้ยเกลียดเสียงตัวเองไว้เดี๋ยวเอากลับมาเสียงเดิมดีกว่านะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องจับตามองว่าโควิดนั้นจะสู้ๆตามที่ประชาชนทั้งหลายนั้นบอกออกมาหรือเปล่านะครับท่านเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปีมานี้ที่มีโควิดมานั้นบอกโควิดคือความหวังเดียวของเราแล้วนะโควิดสู้ๆนะไปเยี่ยมประยุทธ์ด้วย นะครับท่านก็เป็นสัมมาคารวะนะครับท่านผู้ชมภาษาคนไทยนั้นไปที่ไหนไปทำเนียบนั้นก็ต้องไปเยี่ยมท่านผู้นำก่อนเป็นอันดับแรกรวมถึงเพื่อนๆท่านผู้นำก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวโดยมีหนูเป็นพาหะหรือว่าไม่ใช่นั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านหนูที่ว่านั้นอาจจะเป็นหนูผีหรือว่าหนูอนุทินนั้นผมก็คารากสังข้ามผ่านและดิบีแม่มันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่รวบรวมมาแถลงข้างต้นก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับ1 ปี 200,000 subscribe อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมผลตอบรับอย่างคับคั่งกันเลยทีเดียวนั้นขณะนี้ถ้าเราฟังข่าวจากที่ไหนนั้นก็ขอให้ท่านสุขีสุขีอยู่ดีมีสุขครับท่านผู้ฟังที่เคารพอย่าเพิ่งโดนโควิดง่าไปแดกหัวกระบาลอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน